โอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox ที่มีชื่อว่า Map Five Nights at Freddy นะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox Map Five Nights at Freddy กันนะครับคุณผู้ชม มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม มาโอเคผมจะเป็นยามคนนี้ นี่เลยครับ คืนแรก ขี่มา เกมเริ่มยังนี่ เออ โอเคนะครับ Help Wanted Freddy Fazbear Pizza ช่วยหา Freddy ตัวนี้ โอเค คืนที่หนึ่ง ห้าทุ่ม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่ม มันให้เราไปไหน อ๋อ นี่คือพวกหุ่น animatronic นะครับคุณผู้ชม โอเค ให้เรามาทางนี้ใช่ไหม แล้วก็นั่ง โอเค นั่งแล้ว ไงต่อ โอเค ดูดิ โอเค ยังอยู่ครบ อยู่ครบ อะไรครัวมีอะไรนี่ ห้องน้ำ โอเคนะครับ แตะเพื่อดู อันนี้ปิดใช่ไหม โอเคมา อันนี้ปิด อันนี้ไฟ โอเคนะครับมา โอเคทุกตัวยังอยู่ครบ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็หกทุ่มแล้วนะครับผม ไม่ใช่หกทุ่มหรือเที่ยงคืนแล้วนี่เฮ้ยตัวอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยกล้องเสีย ผมควรออกไปดูดีไหมนี่ ผมไม่กล้าออกไปดูอะเอาแหละในเมื่อเราไม่กล้าอยู่ไปดู ในเมื่อเราไม่กล้าออกไปดูเรา ผมว่าปลอดภัยที่สุดคือนั่งอยู่นี่แหละครับ มา โอเคตีหนึ่งแล้วตอนนี้ตีหนึ่ง ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคนะครับทุกคนยังอยู่ครบ ถ้ามาแล้วผมปิดเลยนะเมื่อไหร่จะตีสองเนาะ โอ้ตีสองแล้วตอนนี้ โอเคนะครับตีสาม อย่ามา jump scare นะ เฮ้ยเสียวตอนโดน jump scare น่ะ อันนี้คือผมพูดจริงๆนะครับผมเสียวตอนมัน jump scare น่ะ โอเคหุ่น animatronic ตาสีไอตรงสีขาวๆคืออะไร อ้าวพี่เป็ด อ้าวเฮ้ยพี่ต่ายหาย มีตัวหนึ่งหายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม มันอยู่ไหนว่ามีมีตัวหนึ่งหายไปแล้ว กระต่ายอยู่ไหนอ๋อกระต่ายอยู่นี่ใช่กระต่ายไหมนี่ มันมีตัวหนึ่งหายไปคุณผู้ชม ออกไปดูก่อนมันหายไปไหนวะ นี่ไงนะครับเป็ดของพวกเรา โอเคนะครับ แต่เพื่อนั่ง โอเคนะครับมา ตีสามแล้ว อุ้ยมาเลย โอเคไปแล้ว หืมเมื่อกี้ เดี๋ยวมา jump scare นะ โอเคไปแล้ว นี่มันเป็นไรวะ เอาเป็ดหาย อ๋อเป็ดอยู่นี่แคม แคมหนึ่งบี เป็ดอย่ามานะ เป็ดอย่ามา เป็ดอย่าเพิ่งมา โอเคกระต่ายไปแล้ว แต่เป็ดอย่ามา เป็ดหรือนกนี่ เออ มันจะมาทางไหนเนี่ย เห็นครับ แคม มันจะมาทางไหนนี่ ยังไม่มา โอเค ตอนนี้ตีสี่แล้วนะครับผู้ชม ตีสามผ่านไปแล้ว ตอนนี้ตีสี่ ตอนนี้ผมกลัวมันมามากเลยนี่ กลัวมันมามากเลยนี่ โอ้หมีแฟสแบร์ ตรวจสอบ หกโมงเช้าเร็วๆเถอะตอนนี้พลังงาน ที่เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ ตอนนี้เรามีพลังงานที่เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมายังนี่ ดวงตาเลยนี่ ตัวอย่างน่ากลัวนะ โคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้โห พี่เป็ดมาถึงห้องน้ำแล้ว เป็ดของเรา ตีห้าแล้วนะครับผู้ชม ตีห้า คืนนี้จะรอดไหมนี่ โอเค พี่แฟสแบร์ กระต่ายของเราอยู่นี่นะครับ ใช่กระต่ายไหมนี่ นี่นะครับ กระต่ายของเรา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วพลังงาน ตอนนี้พลังงานที่เหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว กลัวมันมามากเลยเนี่ย โอเคนะครับ มันยังไม่มา ยังไม่ทันมาหรอกเนาะ โอเค อู้ ตีห้าเร็วๆเถอะ เป็ดมัน พี่เป็ดของเรามาแล้วนี่ ผมถามหน่อยว่าเป็ดหรือนกนี่ ก็ไม่รู้นะ คือมันคือเป็ดหรือนกผมดูไม่ออก โอ้แบตเตอรี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ yes หกโมงเช้าเลยเว้ย โอเคนะครับ ตอนนี้หกโมงเช้าแล้ว โอเค เรารอดแล้วเว้ย นี่ก็เป็นหกโมงเช้าของอีกวันนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ Animatronic ของพวกเรารอด และเป็ดของพวกเราล่ะอยู่ไหน โอเคนะครับ จบ โอเคนะครับ คืนที่หนึ่งก็ตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละ ไปแล้วแหละ จุ๊บจุ๊บ